เมื่อคืนโครงกระดูกบุกรุกเข้ามา ฆ่าคนในจวนทั้งหมดตายไม่เหลือเลย
ฝ่าบาททรงมีพระบัญชา สั่งให้ตี๋เหรินเจี๋ยสืบคดีโครงกระดูกฆ่าคนให้กระจ่างก่อนวันที่ สิบห้า เดือนสี่
ร่ำลือกันว่า เขาตัดสินคดีดุจเทพ
เจ้าช่างมาได้ถูกเวลานะ
พบเบาะแสอะไรไหม
อยากไขปริศนาชาติกำเนิดตัวเองน่ะสิ
อยากบอกอะไรข้ากันแน่
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง